สวัสดีครับ ผมโทนี่ภาสกรผุยพงศ์ครับ ในฐานะของผอ.ฝ่าย สื่อออนไลน์และฝึกอบรมนะครับของสโมสรพลังรมิตาครับ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆจะมาส่งผ่านจะมาบอกต่อกับทุกท่านนะครับสำหรับผู้ที่ปรารถนาความสำเร็จนะครับ เช่นเคยครับ ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ครับเราจะมาพรีวิวหรือมาเกริ่นนำเกี่ยวกับเรื่องของ คอร์สพิเศษนะครับซึ่งซึ่งหลังจากที่ผมเกริ่นนำตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับใครสนใจรายละเอียดเชิงลึกที่จะเจาะลึก ในการ ทำคอร์สตัวนี้ให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะติดตามต่อเนื่องได้นะครับ นะครับวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ สิ่งที่จะทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริงอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของการสร้างแบรนด์นะครับก็คือเทคนิคการสร้างแบรนด์เพื่อความสำเร็จ My Brand My Success ครับ ความสำเร็จ แบรนด์ของท่านก็คือความสำเร็จของท่านนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับด้วยความตื่นเต้นครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของแบรนด์นะฮะหลายคน ก็อาจเคยได้ยินมานะครับให้นึกถึงอย่างนี้ครับ เวลาเราจะไปซื้อน้ำอัดลมชนิดหนึ่งนะครับสีแดงๆ นะครับพื้นสีน้ำเงินนะครับ ตาออกสีแดงๆหน่อยท่านจะทราบเลยนะครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรเป็นแบรนด์ของอะไรใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่ง ท่านนึกถึง บุคคลคนหนึ่งหน้าตาเป็นยังไงแต่งตัวชอบแต่งแบบไหน นะครับ นี่แหละครับนี่ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ของบุคคลเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าแบรนด์เนี่ยนะครับก็คือเรื่องราว หรือประสบการณ์ ที่ท่านประทับใจนะครับที่มันเป็นสิ่งที่ท่านประทับอยู่ในใจของท่านว่าท่านเจอคนนี้ท่านเจอแบรนด์ของสินค้านี้แล้วท่านก็จดจำได้นะครับแล้วท่านจะนึกถึง ตรงนี้เสมอนะครับผมเน้นย้ำนะครับว่ามันเป็นประสบการณ์นะประสบการณ์ที่ท่านไปสัมผัสนะครับยกตัวอย่างเช่นท่านซื้อสินค้านี้เพราะโฆษณาเขา ไปในทิศทางแบบไหนนะครับกินแบบนี้แล้วจะทำให้หน้าเด้งหน้าใสนี่คือเรื่องราวของความประทับใจประสบการณ์ที่ที่จดจำในแบรนด์นั้นได้นะครับ สรุปครับก็คือเรื่องของแบรนด์ก็คือว่าเป็นประสบการณ์ที่ประทับอยู่ในใจของท่านนะครับต่อสินค้านั้นๆต่อบุคคลนั้นๆนั่นคือคำว่าแบรนด์นะครับ ทีนี้ถ้าเราไปพูดถึงเรื่องของแบรนด์ในส่วนของบุคคลนะฮะหรือ personal brand เนี่ยนะครับหรือแบรนด์เฉพาะตัวของเราเนี่ยสังเกตว่าท่านจะจดจำได้ในแง่ของลำดับแรกเลยนะครับท่านเจอใครเนี่ยหน้าตาเป็นสิ่งที่ท่านจดจำได้ก่อนถูกต้องไหมครับ แต่นั้นก็เป็นเรื่องของชื่อการแต่งตัวรวมไปถึงวิธีพูดวิธีคิดบุคลิกภาพนะนี่คือสิ่งที่ท่านจดจำได้นั่นก็คือแบรนด์ของแต่ละคนนะครับอันนี้เราพูดถึงแบรนด์ของแต่ละคนนะครับ คราวนี้ความสำคัญของแบรนด์นี่มียังไงครับ แน่นอนครับถ้าเราดูตัวเองนะฮะเริ่มที่ตัวเองเลย ดูที่ว่าเรื่องของแบรนด์ของเราเนี่ยนะครับบุคลิกภาพของเราวิธีคิดวิธีพูดการนำเสนอของเราเป็นยังไงเนี่ยนะฮะนั่นก็คือแบรนด์ของเรานะครับถ้าเราทำได้ดีทำได้มีคุณค่านะครับ แน่นอนครับคนที่อยู่รอบตัวเราก็จะสังเกตเรานะครับก็จะประทับใจเรานะครับจากนั้นสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับถ้าเราทำธุรกิจนะฮะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะไปถึงเรื่องของธุรกิจเครือข่ายด้วยนะครับถ้าแบรนด์ของท่านมีคุณค่ามากพอถ้าตัวของท่านมีคุณค่ามากพอครับคนจะวิ่งเข้ามาหาท่านเอง นะครับคนจะวิ่งเข้ามาเพื่อที่จะมาสอบถามท่านนะแล้วก็สุดท้ายจะเป็นเรื่องของราวของการมาทำธุรกิจเป็นเครือข่ายเดียวกับท่านได้นะครับนี่คือเรื่องของการสร้างแบรนด์เพราะฉะนั้นพูดได้ตามสมการนี้นะครับผมมีสมการคุณภาพสมการหนึ่งนะครับผมจะเรียกว่าสมการคุณภาพแห่งความสำเร็จ นั่นก็คือถ้าท่านสร้างแบรนด์ที่มีคุณค่ามากพอสร้างตัวท่านเองให้มีคุณค่ามากพอนะครับนั่นคือแบรนด์ของเรา สร้างให้มีคุณค่ามากพอนั่นก็คือความสำเร็จของเรานะครับเหมือนกับสมการตัวนี้ครับเขาบอกว่าแบรนด์ของเราเท่ากับความสำเร็จของเรานะครับ นะฮะคิดตามนะครับคิดตามแบรนด์ของเราก็คือความสำเร็จของเราจริงไหมครับ นะฮะลองคิดตามนะครับนี่คือสมการที่ ผมมองว่าเป็นจริงนะครับแล้วก็เราเองควรจะสร้างคุณค่าสร้างแบรนด์ของเราให้ เกิดสิ่งที่น่าประทับใจได้และนั่นก็คือความสำเร็จก็จะตามมานะครับ น่าจะสงสัยกันแล้วนะครับน่าจะถามผมต่อแล้วว่าแล้ววิธีการสร้างแบรนด์ ทำยังไงใช่ไหมครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อเลยนะวิธีการสร้างแบรนด์นะครับเดี๋ยวจะเริ่มต้นอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของ การ พิจารณาตัวตนของตนเองนะครับการมองไปที่ตัวเองฮะมองไปที่ตัวเองเริ่มต้นฮะ ไปยืนอยู่หน้ากระจกและมองมาที่ตัวเองนะอย่าไปมองอย่างอื่นครับสภาพแวดล้อมอย่างอื่นอย่าเพิ่งไปมองครับคนและล้อมญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่งอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่แวดล้อมเราอย่าเพิ่งไปมองฮะเราเริ่มต้นการสร้างแบรนด์โดยอันดับแรกคือการมองตัวเองพิจารณาตนนะครับโดยการ ให้นึกถึงเรื่องของเหรียญสองด้านครับ มนุษย์ทุกคนไม่มีใคร perfect นะครับไม่มีใครสมบูรณ์แบบทุกอย่างไม่มีใครดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครเลว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนจะมีความดีและความเลวนะครับเหมือนกับถ้าเป็นศาสตร์ของจีนจะเป็นหยินกับหยางเนี่ยนะครับปนกันอยู่นะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่าความดีเนี่ยมีมากกว่าแน่นอนนะเพราะฉะนั้นให้เราพิจารณาถึงถึง ความจริงนะครับเหมือนกับเหรียญสองด้านของเราให้เรานึกถึงว่าเราเนี่ยมีความความดีนะครับหรือว่า จุดเด่นของเราคืออะไรแล้วก็จุดด้อยของเราที่เราบกพร่องไปมันมีอะไรบ้างนะครับซึ่งบางบางอย่างเนี่ยเราอาจจะ หลงลืมไปเราอาจจะมองข้ามไปส่วนใหญ่ก็จะเห็นแต่จุดดีของตัวเองถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นการที่จะเห็นจุด ด้อยจุดเด่นของตัวเองเนี่ยสิ่งสำคัญเริ่มต้นเลยนะครับนั่นก็คือจะต้องยอมรับกันก่อนนะครับ ผมใช้คำว่าความกล้าหาญพอเลยนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ย เวลามองครับ จะมองเห็นแต่ความดีของตัวเองแล้วเห็นความความไม่ดีของคนอื่นถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องกล้าหาญพอที่จะยอมรับว่าเรามีจุดเด่นอะไรจุดด้อยอะไรนะครับ ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าไม่มีใครไม่มีจุดเด่นหรือว่าไม่มีใครที่มีความเอ่อ เอ่อที่ว่าจะด้อยไปไปทุกอย่างนะฮะยกตัวอย่างเช่นใครที่เป็นคนที่ชอบบริการนะครับเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่านั่นก็คือจุดเด่นของเขานะครับนั่นคือจุดเด่นของเขานะฮะหรือว่าใครพูดไม่เก่งแต่ชอบแบบว่าบริการชอบต้อนรับชอบอะไรนั่นคือจุดเด่นของเขานะครับ ใครที่พูดเก่งเขาก็เป็นจุดเด่นของเขาไปนั่นก็คือจุดเด่นของของเขาก็คือการพูดเก่งนะครับแต่จุดเด่นอีกคนคนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการบริการ นะฮะอันนี้อันนี้ให้เรากล้าพอที่จะยอมรับนะครับ จุดเด่นนี่เรายอมรับได้อยู่แล้วครับจุดด้อยครับพยายามหาให้เจอครับว่าเราบกพร่องตรงไหนอยู่นะครับเพื่อที่อะไรครับ เพื่อที่จะนำมาต่อยอดนะครับคือจุดเด่นเนี่ยแล้วก็เสริมจุดเด่นให้เป็นแบรนด์ของเราให้ได้นะครับแล้วก็จุดด้อยเราก็ต้องมีการที่จะเติมการเติมจุดด้อยคือการเรียนรู้การฝึกฝนให้เกิดทักษะ นะครับ นะพรสวรรค์กับพรแสวงเนี่ยนะครับพรแสวงเป็นไปได้มากกว่านะครับพรสวรรค์ ก็บางที แสวงเยอะๆก็พรสวรรค์จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญครับลำดับแรกครับพิจารณาตนแล้วก็จงภูมิใจในสไตล์ตัวเองว่าเรามีจุดเด่นจุดด้อยอะไรนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สองครับ ก็เป็นการเตรียมการนำเสนอนะครับหมายถึงว่าแบรนด์ของเราเนี่ยนะครับจะต้องมีการนำเสนอออกไปสู่สาธารณชนนะครับสู่ผู้ที่สนใจนะครับหมายถึงการ เสริมสร้างต่อยอดคุณค่าของตัวเองนะครับแบรนด์ของเราก็คือคุณค่าเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าจุดเด่นจุด ด้อยของเราคืออะไรก็คือคุณค่าของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ รวบรวมจุดเด่นนะครับเพื่อที่จะเตรียมสร้างแบรนด์นะครับเราลองดูสิครับว่าจุดเด่นของเรามีอะไรหน้าตาดีนะครับบุคลิกภาพดีพูดเสียงดังอะไรอย่างนี้นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็พยายามรวบรวมจุดเด่นมานะฮะว่าเรามีดีอะไรนะครับเรามีดีอะไรมีดีด้านบริการมีดีด้านการนำเสนอนะครับมีดีด้านการบริหารจัดการอันนี้ให้เรา list รายชื่อออกมาครับ list เรื่องของจุดเด่นของเราออกมานะครับจากนั้น เรียบเรียงครับเรียบเรียงเพื่อที่จะนำเสนอนะครับหมายความว่าจุดเด่นของเราเนี่ยเป็นข้อๆเนี่ยนะครับเราพยายามจะนำเสนอแล้วว่าเรามีความถนัดในเรื่องอะไร นะครับซึ่งช่องทางการนำเสนอเนี่ยนะครับก็จะมี ผ่านทางช่องทางระบบออนไลน์กับออฟไลน์นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะนำเสนอต่อไปนะอันนี้คือขั้นตอนที่สองให้เรารวบรวมก่อนว่า จุดเด่นของเราเนี่ยมีอะไรนะครับและจะนำเสนอแบบไหนนะครับ จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนที่สามก็คือช่องทางการนำเสนอครับ ในอดีต การจะนำเสนอตัวตนของตัวเองนะครับอาจจะเป็นในลักษณะของการปรากฏตัวนะครับการแต่งเนื้อแต่งตัวการพูดการจานะครับ ความคิดอะไรที่ออกจากคำพูดนะครับบุคลิกภาพที่ดูแล้วไกลๆโอ้โหเกิดความประทับใจแรกเกิดขึ้นเนี่ยอันนั้นเป็นเป็นในอดีตนะครับแต่ในปัจจุบันนะครับความเป็นตัวตนหรือแบรนด์ของเราหรือคุณค่าของเราที่จะนำเสนอเนี่ยมันมีช่องทางที่พิเศษสุดๆที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือช่องทางทางออนไลน์ซึ่งแทบจะไม่ต้องเสียเงินเสียทองในการที่จะไป จ้างออกทีวีนะครับหรือว่าออกลงหนังสือพิมพ์นำเสนอตรงนี้เลยเราสามารถที่จะสร้างเนื้อหาสร้างแบรนด์ของเราแล้วก็นำเสนอออกไปได้นะครับโดยทางผ่านระบบออนไลน์ของเรานะครับก็ไม่ว่าจะเป็นทางอีเมลนะ ซึ่งในส่วนของอีเมลเนี่ยนะครับเราจะเสนอตัวตนของเราเนี่ยผ่านทาง จะมียกตัวอย่างเช่นลายเซ็นนะครับลายเซ็นเนี่ยจะถูกแนบท้ายจดหมายนะฮะอาจจะเป็นคำคมอาจจะเป็น สโลแกนของเราเป็นรูปภาพที่ถ่ายแล้วดูดีมากๆสำหรับในในส่วนของเป็นเรานะฮะในส่วนของแบรนด์ของเรานะครับอันนี้นำเสนอไปแนบไปกับอีเมลได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะ เรื่องของรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันในในคอร์สที่เจาะลึกในการทำเวิร์กช็อปต่อไปนะครับ และต่อมาครับ เรามาพูดถึงไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้นะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กที่คนใช้กันมากที่สุดในในถ้าในประเทศไทยนี่ก็มากที่สุดในในประเทศไทยนะครับถ้าในโลกนี้ก็คง มากที่สุดในโลกแล้วนะครับคือ Facebook เกือบพันล้านคนแล้วนะครับ ในส่วนของ Facebook เนี่ยนะครับก็จะมีการนำเสนอแบรนด์ผ่าน Facebook นะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพนะครับการอัปเดต status ของเรานะครับรวมไปถึงเรื่องของบทความที่เราจะ โพสต์ลง Facebook นะครับนั่นก็คือการนำเสนอแบรนด์ของเราครับจุดเด่นของเราคืออะไรเราก็นำเสนอผ่าน Facebook ได้นะครับ อันนี้ก็คืออีกช่องทางหนึ่งช่องทางต่อมาคือ YouTube นะครับ YouTube เนี่ยเป็นโซเชียลมีเดียอย่างหนึ่งที่คนใช้ค่อนข้างเยอะมากมากๆเหมือนกันนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะนำเสนอความคิดไอเดียของตัวเองแบรนด์ของตัวเองเนี่ยนะครับที่แปลงออกมาเป็นรูปธรรมแล้วเนี่ยนะครับ ผ่านทาง YouTube นะครับอาจจะเป็นการอัดวิดีโอพูดคุยนะครับอัดวิดีโอการทำงานนะครับว่าโอ้สไตล์การทำงานของคุณนี่เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับซึ่งก็จะทำให้คนที่สนใจนี่เข้ามาดูคุณแล้วก็มีเกิดความประทับใจคุณนะครับได้เหมือนกันนะนี่ก็คือการนำเสนอแบรนด์อีกช่องทางหนึ่งนะรวมไปถึงเรื่องของบล็อกนะครับ บล็อกก็เปรียบเสมือนเรื่องของเป็นการเขียนไดอารี่ออนไลน์นะครับเป็นการเขียนเนื้อหาที่น่าสนใจนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณมีวิธีคิดต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับเหมือนบันทึกประจำวันว่าเออวันนี้เนี่ยฉันได้บทเรียนจากการทำงานเรื่องนี้ท่านก็บันทึกไปครับนะฮะบันทึกไปอาจจะไม่ต้องยาวมากสั้นๆนะครับเพื่อเป็นไอเดียเพื่อเป็นแนวคิดนะครับ แล้วเชื่อนะครับว่าถ้าคนสนใจคุณเนี่ยก็จะมีคนติดตามคุณอยู่ตลอดเวลานะครับจะมีคนติดตามคุณตลอดเวลาแล้วจากบล็อกนี่แหละครับมันเป็นการนำเสนอแบรนด์ที่ยอดเยี่ยมมากทีเดียวที่จะ เป็นตัวตนของคุณแล้วก็คนสนใจก็จะเข้ามาดูคุณเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะทำให้แบรนด์คุณมีคุณค่ามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอีกนะครับ แล้วก็เรื่องของเว็บบอร์ดนะครับ การเว็บบอร์ดเนี่ยยกตัวอย่างนะครับอย่างการนำเสนอแบรนด์ผ่านเว็บบอร์ดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของลายเซ็นเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นคุณ มีความรู้เรื่อง การทำงานผ่านระบบออนไลน์ใช่ไหมครับคุณก็สามารถที่จะไปสมัครเว็บบอร์ดที่ในทำนองเรื่องของ เป็นเป็นกลุ่มที่ผู้สนใจเรื่องการทำงานผ่านระบบออนไลน์ท่านสามารถนำไปนำเสนอไอเดียนะครับคือคอมเมนต์เนี่ย ว่าว่าประสบการณ์ของท่านเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับมีการแบ่งปันประสบการณ์ไปแล้วก็มีการ โพสต์ลายเซ็นของท่านหมายความว่าลายเซ็นก็จะมีเรื่องของเว็บไซต์มีเบอร์โทรของท่านนะครับติดไปด้วยซึ่งจะทำให้ แบรนด์ของท่านเนี่ยมันก็มีความเข้มแข็งมากขึ้นอีกนะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวรายละเอียดสิ่งเหล่านี้ในเรื่องของออนไลน์เนี่ยเราก็จะไปเจาะลึกในเรื่องของเวิร์กช็อปต่อไปนะครับ นอกจากเรื่องของออนไลน์ครับเมื่อกี้ผมกล่าวเกริ่นนำไปแล้วครับเรื่องของออฟไลน์ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องตระหนักถึงคุณค่าและก็ความสำคัญตรงนี้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพของท่าน บุคลิกภาพก็มีทั้งภายในและภายนอกนะครับภายในก็คือเรื่องของวิธีคิดนะครับเรื่องของสภาพภายในเรื่องของ อี คิว นะครับก็คือเรื่องของ สภาวะทางอารมณ์นะครับ เอส คิว สภาวะทางสังคมนะครับ ไอ คิว นี่ไม่ต้องพูดถึงเราหาเราหาความรู้ได้นะเพราะฉะนั้นบุคลิกภาพภายในเนี่ยมันถ้าท่านมีจุดที่บกพร่องอยู่ว่าสามารถที่จะปรับปรุงได้สามารถที่เรียนรู้ปรับทัศนคติได้นะครับตรงนี้เป็นบุคลิกภาพภายในนะครับสำหรับบุคลิกภาพภายนอกหมายถึงเรื่องการแต่งกายเรื่องการใช้น้ำเสียงที่พูดออกมาสายตาอะไรทุกอย่างสิ่งเหล่านี้ฝึกได้ทั้งหมดครับไม่ต้องกลัวว่าเรายังไม่เก่งเรายังไม่เอ่อเราจบไม่สูงหรืออะไรพวกนี้ไม่เกี่ยวครับมันเป็นมันเกี่ยวกับการยอมรับแล้วก็ การปรับปรุงบุคลิกภาพของตัวเองนะครับบางคนเนี่ยปรับแบบร้อยสามร้อยหกสิบองศาเลยครับยกตัวอย่างเช่นโค้ชศิริลักษณ์ตันสิรินะครับซูเปอร์ซิมเนี่ยปรับตัวเองสามร้อยหกสิบองศาจนจำคนเก่าไม่ได้เลยนะก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ แล้วก็เรื่องของการปรากฏตัวนี่ก็เป็นในลักษณะของออฟไลน์อย่างนี้การปรากฏตัวของเราถ้าวางแผนดีนะครับแล้วก็ปรากฏตัวอย่างแบบโอ้โหทุกทุกคนจดจำท่านได้เนี่ยนะครับนั่นก็คือแบรนด์ของท่านนะครับนั่นก็คือสิ่งที่จะทำให้คนที่สนใจในการที่จะมา ศึกษาท่านนะครับแล้วก็มาทำธุรกิจกับท่านเนี่ยเป็นไปได้สูงครับนะ และรวมไปถึงเรื่องของใบปลิวนามบัตรไวนิลสิ่งเหล่านี้ครับล้วนแล้วแต่เป็นตัว สื่อตัวหนึ่งนะครับที่จะทำให้แบรนด์ของท่านเนี่ยได้เป็นที่รู้จักกับทุกๆคนนะอันนี้ก็ต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าอยากจะทำก็ทำไปไม่ใช่นะฮะเราต้องมีเอกลักษณ์เราต้องมีแบรนด์ของเราที่อยู่ในใบปลิวนามบัตรไวนิลทุกอย่างนะครับอันนี้ก็จะมีรายละเอียดซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมีการ เวิร์กช็อปเจาะลึกลงไปอีกนะครับนี่คือ ช่องทางการนำเสนอนะครับทบทวนนิดนึงนะฮะ การสร้างแบรนด์ของเราเริ่มต้นจากการ พิจารณาตนนะครับกล้าหาญพอที่จะยอมรับถึงจุดเด่นและก็จุดด้อยของตัวเองโดยเฉพาะจุดด้อยเนี่ยนะครับจากนั้นขั้นตอนที่สองครับก็รวบรวมจุดเด่นนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวในการสร้างแบรนด์จากนั้นแล้วก็เรียบเรียงครับว่าอันไหนเป็นจุดเด่นของท่านที่จะนำเสนอออกไปได้นะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่สามก็คือ เรานำเสนอแบรนด์ของท่านผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการสร้างแบรนด์ของเราสามขั้นตอนนะครับ คราวนี้เมื่อแบรนด์เราถูกสร้างแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญ มากๆนั่นก็คือแบรนด์เราเนี่ยจะต้องมีการ รักษาระดับของแบรนด์ของเรานะครับนั่นก็คือความยั่งยืนของแบรนด์ไม่ใช่ว่า สร้างชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็หายไปแล้วก็ไม่มีการ ไม่มีความต่อเนื่องนะครับซึ่งเป็นที่น่าเสียดายมากนะฮะในระยะยาวเนี่ยแบรนด์ของท่านจะเป็นอะไรที่ทำให้ท่านเนี่ยสร้างเป็นทรัพย์สินได้มหาศาลเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรานึกถึงการสร้างแบรนด์ระยะยาวนะครับผมให้เรานึกถึงอย่างนี้ครับว่าถ้าเราอยากสร้างแบรนด์ระยะยาวเราควรจะตระหนักและเห็นคุณค่าของคนอื่นแล้วก็เติม คุณค่าของคนอื่นให้เต็มที่นะครับ นะฮะเพราะอะไรเพราะ คำว่าการสร้างแบรนด์ของเราเนี่ยไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะครับมันไปเกี่ยวกับเรากับการรับรู้ของคนอื่นเพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งสร้างเสริมคุณค่าของคนอื่นให้มีมากเท่าไหร่นะครับมันยิ่งจะย้อนกลับมาเสริมคุณค่าของแบรนด์คุณให้มากเท่านั้น เหมือนกับ กฎทางวิทยาศาสตร์ง่ายๆครับแรงกิริยาเท่ากับแรงปฏิกิริยา ใช่ไหมฮะแรงแรงกิริยาเท่ากับแรงปฏิกิริยาหมายความว่าคุณยิ่งเสริมคุณค่าเสริมแบรนด์ให้กับคนอื่นมากแค่ไหน มันยิ่งจะสะท้อนกลับมาหาคุณมากเท่านั้นนะครับ ยิ่งให้ยิ่งได้นะครับนี่คือเคล็ดลับของการรักษาแบรนด์การสร้างแบรนด์ระยะยาวนะครับเสริมคุณค่าให้กับคนอื่นเท่ากับรักษาคุณค่าของตนนะครับเสริมแบรนด์ให้กับคนอื่นเท่ากับ รักษาแบรนด์ของตนนะครับอันนี้อย่าลืมนะฮะ เอาละครับ สิ่งสำคัญครับหลังจากที่สร้างแบรนด์ออกไปแล้วไม่ใช่ว่าเราก็สร้างไปทางเดียวเลยนะครับสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องรับ feedback นะครับหรือว่ารับผลตอบกลับนะฮะเพื่อจะติดตามผลต่อได้เพื่อช่วยในการรักษาเครือข่ายอันยั่งยืนนะครับรักษาแบรนด์อันยั่งยืนได้นะฮะ เริ่มจากการ recheck แบรนด์เป็นระยะระยะนะครับ พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเช็คเรตติ้งครับเช็คเรตติ้งนะครับ ยกตัวอย่างครับถ้าเป็นในลักษณะของออนไลน์เนี่ยนะครับเราเช็คได้ง่ายมากนะยกตัวอย่างเช่นเราทำ เรานำเสนอเราตัวตัวเราเองผ่าน Facebook เนี่ยนะครับเราก็นับจากเรื่องของคลิกนับจากคอมเมนต์นะครับว่าเราเสนอแบรนด์ออกไปนะครับเสนอการวิธีการทำงานออกไปแล้วเนี่ยคนสนใจเรามากน้อยขนาดไหนคนเข้ามาดูเรามากน้อยขนาดไหนนะนี่นี่ก็เป็นการ recheck แบรนด์เป็นระยะระยะนะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากทีเดียวไม่ใช่ว่าเราเสนอไปทางเดียวอยากจะเสนอก็เสนอเสนอแต่ว่าเราไม่ดูว่ามีการ feedback กลับมาเท่าไหร่นะอันนั้นก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าเราจะได้นำตรงนี้ไปปรับปรุงต่อได้ว่าเอ๊ะทำไมคนติดตามเราน้อยลงอะไรเงี้ยและสิ่งสำคัญครับคือความต่อเนื่องและสม่ำเสมอครับการสร้างแบรนด์ในที่นี้นะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นทางออนไลน์นะครับ ถ้าเรา เขียนบล็อกเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่า เดือนละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยมันมันน้อยเกินไปนะครับหรือว่าปีหนึ่งครั้งหนึ่งโอ้โหอันนี้ อันนี้น้อยเกินไปนะครับหรือว่าเขียนทุกวันเลยอันนี้ก็มากเกินไปนะครับเขียนวันละสามบล็อกเออเขียนวันละสามข้อความบทความเลยอันนั้นก็มากเกินไปเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาความพอดีครับก็คือให้มันต่อเนื่องและสม่ำเสมออาทิตย์หนึ่งอาจจะเขียนสัก สองสาม บทความอะไรเงี้ยครับโพสต์ลงไปโพสต์ลงไปเพื่อให้ ผู้ที่ติดตามเราเนี่ยนะครับ ยังมีความสนใจเราอยู่นะครับยังเห็นว่าเรานี่มีความเคลื่อนไหวอยู่นะครับแล้วแบรนด์เราน่าน่าติดตามนะครับนี่ก็คือความต่อเนื่องและความสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ให้รักษาระดับในในแบรนด์ของเราให้ดีนะครับการรักษาระดับหมายความว่าไงครับยกตัวอย่างเช่นเวลาเราโพสต์รูปอะไรลงไปก็แล้วแต่ใน Facebook เนี่ยไม่ใช่ว่า เอ่อมันมันต้องนึกถึงการสร้างภาพนิดหนึ่งนะครับโอ้โหดีมาตลอดนะครับมีการบรรยายการทำงานสุดท้ายไปโพสต์เรื่องเสียหายนะครับโดยที่อาจเจตนาหรือไม่เจตนาหรือเพื่อนมาเอามาโพสต์อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะโพสต์มาทีเดียวบางทีเสียหายเลยแล้วก็ไอ้ที่เราสร้างมาดีๆนะครับกลับมองลบไปหมดเลยอันนี้ต้องระมัดระวังนะหรือการ อัปเดต status เหมือนกันอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับพยายามดูสิครับว่า ทุกครั้งที่เรา โพสต์เนี่ยมันเหมือนกับคำพูดที่มันหลุดออกไปจากปากเรานะ ทุกครั้งที่เราโพสต์มันจะคำโพสต์จะเป็นเจ้านายเรานะครับก่อนที่เราจะโพสต์เนี่ยเราเป็นเจ้านายมันนะครับแต่ถ้าเราโพสต์แล้วเนี่ยคำคำที่เราโพสต์ status ที่เราโพสต์นี่คือ status นั้นจะเป็นเจ้านายเราเพราะฉะนั้นให้เราลึกระลึกถึงตรงนี้ครับว่าสิ่งที่เราโพสต์ลงไปที่เป็น status เราเนี่ยนะครับ มันส่งผลอะไรบ้างต่อสังคมส่งผลอะไรบ้างต่อผู้ที่ติดตามเรานะอันนี้ก็ต้องระลึกถึงตรงนี้นะครับนะฮะให้มากที่สุดนะครับไม่ใช่แบบอยากจะโพสต์อะไรก็โพสต์จะบ่นจะด่าจะว่าจะกล่าวอะไรโดยที่ไม่สนใจใครอันนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับนะฮะ กลับมาดูที่บทสรุปและสมการที่ผมเกริ่นนำไว้ตั้งแต่ตอนแรกครับเป็นสมการ คุณภาพของความสำเร็จนะครับนั่นคือความสำเร็จเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าต้องคู่ควรกับคุณทุกคนนะฮะถ้าท่านเข้าใจเรื่องของการสร้างแบรนด์และทำแบรนด์ให้มีคุณค่าเพราะฉะนั้นผมย้ำครับว่าแบรนด์ของเรา ทำให้มีคุณค่าครับ มันจะเท่ากับความสำเร็จของเราที่มีคุณค่าเหมือนกันนะครับแบรนด์ของเราเท่ากับ ความสำเร็จของเราอย่าลืมนะครับสมการนี้จดจำไว้ดีๆและนำไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ สโมสรพลังรมิตาครับยินดีพร้อมครับที่จะร่วมส่งเสริมเติมคุณค่าให้กับแบรนด์ของคุณนะครับพร้อมยินดีที่จะเป็นที่ปรึกษานะครับ พร้อมยินดีที่จะ ช่วยทุกท่านนะครับในการสร้างแบรนด์ของแต่ละท่านเนี่ยให้มีคุณค่าและก็มาสร้างสังคมแห่งแบรนด์แห่งคนดีนะครับเป็นสร้างสังคมคนดีสร้างสังคมที่มีแบรนด์ดีๆ นะครับให้คงอยู่ตราบนานเท่านานนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าสโมสรพลังรมิตาย้ำเสมอว่าความสำเร็จของท่านคือภารกิจของเรานะครับแบรนด์ที่ความสำเร็จของท่านก็คือแบรนด์ความสำเร็จของเราเหมือนกัน ครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จกับแบรนด์ที่มีคุณภาพที่ทุกท่านได้สร้างกับมือของทุกท่านเองและรักษาแบรนด์ให้คงอยู่ตราบนานเท่านานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆสุขภาพดีแข็งแรงครับเจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้มีเพียงแต่เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ